สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ หนาวเป็นน้ำแข็งนะจ้ะ แดดไม่ออกวันเนี้ยแต่มาดูเห็ดหูหนูเหมือนเดิมนะจ้ะช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดหูหนู มาดูกันจ้ะว่าคนเข้าป่าไปด้วยกันจะได้เปล่า มาเจอแล้วจ้ะ ต้นแรกแหกหมาน เป็นน้ำแข็งจ้ะ ขอบอกนะจ๊ะ ใครชอบหนาว ชอบกินเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ โอ้โห เป็นน้ำแข็ง โอ้ นี่จ้ะ ดังหน่อยนะจ๊ะ ขอโทษจ้ะ อยู่ใกล้ทางด่วนจ้ะ ติดทางด่วนเลยนะจ้ะ นี่จ้ะ น้ำแข็ง ไม่เป็น แข็งปกแข็งเป๊ก ไม่เป็นไรจ้ะ นี่จ้ะ ดอกโตโต เห็ดหูหนูที่ป่าเยอรมันเนี่ยจ้ะ เป็นเห็ดป่าขึ้นเองตามธรรมชาติ กินอร่อยมากจ้ะ กรุบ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 ไม่เละจ้ะ งามๆเป็นน้ำแข็ง <laughs> เห็ดน้ำแข็งจ้ะแต่อร่อย ขอโทษจ้ะ หนาวจ้ะ โอ้โห โอ้ เป็นน้ำแข็ง ไม่สวยเลย ดอกนี้อีกดอกนึงจ้ะ อย่างเงี้ยอ่อนๆกำลังกินจ้ะ ดูจ้ะนี่จ้ะทุกคนอ่อนๆเลยจ้ะ แต่ยังไม่เก็บจ้ะ อาทิตย์หน้ามาเก็บ ตาก็ส่อสายหาเห็ดนางรม ผู้บ่าวเจอเห็ดหูหนู เป็นน้ำแข็งแล้วมันไม่ค่อยสวยแล้วจะถ่ายให้ดูอะแต่ก็ นี่จ้ะ โอ้โชคดีจ้ะ ทุกคน มาเจอซัมฟุตหรือปลิงจ้ะเห็ดเข็มทองจ้ะหรือว่าเห็ดเข็มทองเห็ดอิโนกิคนไทยเรียกกันไปแล้วแต่จะว่ากันจ้ะ งามๆเลยจ้ะ อันนี้ก็เอาไปจ้ะแต่อันนั้นไม่เอา ได้เก็บกับเขาแล้วจ้ะ ได้เก็บได้กินแล้วจ้ะ เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดนางรมจ้ะ เกิดหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นยาจ้ะ เพราะมันทนหนาวได้ ไอไวเขาทนหนาวได้จ้ะ ดูต่อว่ามีเปล่าจ้ะ นี่อีกสองดอกงามๆ จ้ะ นี่จ้ะ พอกินแล้วจ้ะ ทุกคน เห็ดนางรมยักษ์จ้ะ โอ้ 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 แต่มันแก่แล้วจ้ะ โอ้โห เสียดายมากเลยอะ แก่แล้วจ้ะ ไม่เอาจ้ะ ดูนี่จ้ะ อลังการงานสร้าง โอ้โห มาเจอกันเมื่อสายไปซะแล้วจ้ะ ไม่ โอ้ ทุกคน วันนี้ไม่หมานจ้ะ ดูนี่จ้ะ ไปรอบโลก ได้เห็ดหูหนูมากำมือนึง ได้เห็ดนางรมมาสองสามดอก แล้วก็เห็ดเข็มทองมาสองสามกำมือนึงจ้ะ วันนี้ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยจ้ะ ติชมมาได้จ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันรับทุกคำติชมจ้ะ วันนี้ก็มาปั่นจักรยานตามล่าหาเห็ดทุกเห็ดอะจ้ะ เอาไว้เก็บกิน เอาไว้ยามที่หน้ามันมีจ้ะ เห็ดหน้าเกิดหน้านี้เป็นยาจ้ะ ยังไงก็คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีปีใหม่จ้ะ อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ